ทีนี้เรามาดูแสงธรรมชาติกันนะครับ ถ้าเราถ่ายไม่มีไฟนะครับ ก็จะใช้แสงธรรมชาติปกติของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงหน้าต่างเนี่ยนะครับ ก็จะมี เอ่อ เราเปิดไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีผ้าม่านนะครับ เพื่อที่จะมาซอฟต์แสงนะครับ ให้มันมากระทบที่ใบหน้าเรา ให้มันนุ่มลงนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันกับใช้ softbox นะครับ ลองดูนะ ปึ๊บ นะครับ เข้ามาปุ๊บ อ่ะ แต่ว่าหน้าอีกด้านหนึ่งเรามันมืดใช่ไหมครับ ตรงนี้มันมืดใช่ไหม เราก็ใช้แผ่น reflect นะครับ มา reflect เรา ให้แสงมันเข้ามา โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามุมมืดเนี่ย เราก็จะถูกเปิดออกด้วยแผ่น reflect นะครับ ก็จะเห็น ว่ามันมี แสงเข้ามานะ ก็ประมาณนี้ครับ จัดไม่ยากเนาะ ก็จะเห็นเลยว่ามันแสงมันก็จะสวยแล้วนุ่มด้วยนะครับ อ่า ดีที่สุดคือแสงธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าแสงธรรมชาติเนี่ยมัน มันจะ มีระยะเวลาที่ เอ่อเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา บางทีมันก็เฟดลงหรือว่าสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราต้องดูช่วงเวลาดีๆ แล้วก็เลือกวันที่อากาศดีๆ ฟ้าใสๆนะครับ ในการถ่ายแสงธรรมชาติ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ